สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามนะครับไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่นี่นะครับ เราก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารก็จะแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เป็นสมเด็จนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันดูได้นะครับพี่ๆเอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมเอาที่พี่ๆถูกใจนะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมได้ทุกรายการเลยนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับไม่มีบอกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพี่ หมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงนะครับผมรายการหมายเลขที่สองนะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีปีหนึ่งศูนย์นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตานะครับผมปู่เอี่ยมนะครับ องค์นี้นะครับผมวัดสะพานสูงนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆรายการที่สามนะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีเชือกพันรอบแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเหนือดวงสองนะครับองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเหนือดวงสองนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้นะครับ เอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมเอาที่พี่ๆถูกใจได้เลยนะครับผม นี่นะครับ รูปภาพสามารถขอดูได้ทุกองค์นะครับพี่ๆก่อนที่จะเช่าบูชาสามารถสอบถามได้ทุกรายการเลยนะครับผมนี่นะครับ ถ่ายไว้ให้พี่ๆได้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับผมรูปภาพแต่ละรายการนะครับ หมายเลขที่สี่นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ห้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนารายณ์แผงฤทธิ์นะครับพระครูปลัดนะครับผมพรหมนะครับครบห้ารอบนะครับผมวัดขนอนเหนือนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับหมายเลขที่ห้านะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญนารายณ์แผงฤทธิ์นะครับผม หรือว่านารายณ์แผงสอนนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม วัดขนอนเหนือนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับที่ระลึกอายุครบห้ารอบนะครับผม พระครูประหลัดพรหมนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่องค์นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่หกนะครับพี่องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่มาพร้อมสร้อยแบบนี้แล้วก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็มาพร้อมสร้อยนี้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม นี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม เป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับผมฝังตะกรุดสองดอกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยม แบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมสร้อยเลยนะครับท่านใดเช่าไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับพี่ นี่คือผมได้มาแบบนี้ก็แบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ ปิดตาปูโต๊ะนะครับผมรายการที่ หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับพี่องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นี่นะครับลองดูผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับลองดูกันได้นะครับพี่ๆรูปภาพสามารถสอบถามขอดูได้ทุกรายการนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผมจะเป็นเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมรายการหมายเลขที่แปดนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ เนื้อองค์นี้ก็จะ แตกๆประมาณนี้นิดนึงนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆวัดช่องแคนะครับหมายเลขเก้านะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับรายการที่เก้านะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับนี่นะครับ สวงน้ำนะครับผมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ส มร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หลวงพ่อพรหมนะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่เก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ถวายภัตตาหารนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญถวายภัตตาหารนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ นี่นะครับเป็นที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเสมานะครับเสมาหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆลงยานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผมรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม ลงยานะครับพี่ๆนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับผม ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพนะครับผมเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับพี่ๆอันนี้ผมก็ได้มาขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับอันนี้ผมก็ได้มาพร้อมสร้อยนะครับผมเมื่อกี้มือไปชนกล้องนะครับผมขออภัยด้วยนะครับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับรายการที่ผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนี้นะครับผม นี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับผมองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับ นี่นะครับเยี่ยมน้ำทะเลจืดนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ รายการหมายเลขที่ สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับผม ขุนแผนนะครับผงพายกุมารนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระนาคปรกนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับ สำหรับพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผม เนื้อจะออกเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับด้านหลังจะเป็นพระนาคปรกนะครับผม นี่นะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม สามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนี่นะครับหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผมรายการนี้นะครับ เอาสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆอันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่ากรอบเก่านะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นหนุมานนะครับผมเป็นเนื้อโลหะนะครับผมถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับ สภาพเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับผมสนใจคู่กันนะครับผมกับ ขุนแผนนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผม สภาพก็จะเดิมๆนะครับพี่เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับ พระกรุท่ากระดานนะครับผมรายการนี้สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระกรุท่ากระดานหมายเลขที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม อันนี้เป็นพระกรุท่ากระดานนะครับพี่ๆ รายการหมายเลขที่ สิบห้านะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบหกนี้นะครับผมจะเป็นนะครับชินราชใบเสมาสององค์นะครับพี่จะมีพิมพ์ฐานสูงแล้วก็ฐานต่ำนะครับสองรายการนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นฐานต่ำนะครับพี่ๆเป็นชินราชใบเสมานะครับผมเป็นพระกรุนะครับผม เนื้อน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อชินเก่านะครับ ลองดูสภาพกันได้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผม นี่เป็นพิมพ์ฐานต่ำไปแล้วนะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมที่ผมเปิดให้คู่กันนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่นะครับผม หรือว่าท่านใดสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับเอาที่พี่ๆชอบใจกันได้เลยนะครับผม อยากให้นะครับพี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจนะครับผมที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับผม นี่นะครับรายการนี้นะครับหมายเลขที่สิบหกนะครับผมคู่นี้นะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆรายการสิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผม สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ นี่นะครับพระซุ้มกอนะครับผมวัดเป็นกรุกำแพง ทุ่งเศรษฐีนะครับพี่เป็นกรุทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นขุนแผนทรงไก่นะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนื้อดินนะครับผมเนื้อดินเผานะครับรายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นขุนแผนทรงไก่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันได้นะครับ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับผม ชุตินาทาโรนะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ สภาพผิวนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น เหรียญนะครับผมพระธาตุพนมนะครับพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับปีหนึ่งแปดนะครับผมพระธาตุพนมนะครับมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผม องค์นี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญพระธาตุพนมนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ สภาพผิวนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เหรียญพระธาตุพนมนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ เป็นปิดตานะครับผมเนื้อโลหะนะครับผมของหลวงพ่อแก้วนะครับผมทั้งสององค์นะครับคู่นี้นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาเนื้อโลหะทั้งสององค์สองพิมพ์นะครับเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับผม นี่นะครับวัดเครือวันนะครับ แต่เป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม จะอยู่ในเลี่ยมจับขอบเก่าแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์เล็กเสียนแหลมนะครับ แต่เป็นหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะครับผมเป็นเนื้อโลหะทั้งคู่เลยนะครับผม นี่นะครับสองรายการนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อทานะครับผมวัดพเนียงแตกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมหลวงพ่อทานะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่รายการนี้นะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญหล่อเก่านะครับ หล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทาโรนะครับผม หลังรูปเหมือนนะครับพี่ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อเต๋นะครับเหรียญนี้นะครับผมเอา สองร้อยห้าสิบ นะครับผมรายการนี้นะครับผมเหรียญพ่อเต๋คงทองนะครับผมเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆเอา สองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็น เหรียญแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อรมดำนะครับทองแดงรมดำนะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะครับผมไม่ไม่ใช่เลี่ยมกันน้ำนะครับพี่เนี่ยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อเต๋นะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่จะอยู่ในเลี่ยมคำว่าสมเด็จนะครับองค์นี้ผมเอาสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจรายการไหนนะครับสนใจรายการไหนนะครับสอบถามมากันได้นะครับผมตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมติดต่อพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สอบถามมากันได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น ไลน์ แอดนะครับ หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับสามารถใช้สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับขอเน้นย้ำกันอีกสักรอบนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับรับชมให้ถูกใจนะครับผมรับชมให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชารายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระที่ถูกใจนะครับผมแล้วก็หมายเลข อี พี ด้วยนะครับพิมพ์เข้ามาใน ไลน์ หรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับพระทุกองค์นะครับผมก็เช่าบูชารายการไหนไปจะได้รับพระรายการนั้นนะครับผมอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ